มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ตำบักถั่ว ทอดไข่
อย่าไปอีกดีกว่า
แกงปลา แกงปลาเข็ง อืมแล้วก็
ไม่ได้ส่ง
หม่ำไข่ปลา โอ้ยส้มไข่ปลาส้มขี้ปลา อืม ตำบักถั่ว
มามาพี่น้อง
แกงปลาเข็ง ไข่เจียว อ้อนบ่แม่
อืม
มาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน โอ้ย สดต้มปลา ต้มปลาเข็งใส่หน่อไม้ส้ม
จ้าจ้า
ปลาเข็งหน้ามันเฮา
สวยจานนะ
อืม ยังก็
เลือกจานไหน
อืม มันพี่น้อง ปลา ปลาหนานี่หนาไหม ปลาเขาไหมมันมัน ปลาเข็ง อือหือ สุดยอด
กินข้าวเหนียวกับหม่ำพ่อข้าวแบบ
อืม
สมไข่ปลา
อ่ะ อืมสุดยอด ไข่เจียวยังตามแปลง อืม
ตัว
อืมตำครัว เราพิษเราคือ สมองเราเรื่องพี่น้อง ปลาเข็งมีหอดไข่ผมด้วยพี่น้อง ไข่ ปลาไหม
อืม
อืม ยอด มันบ่ค่อยมีเนื้อเนาะหนัง
อืม
ต้องหนังเปรี้ยวเขาคือ
มันจังมันเนาะ
อืม
แต่ว่าเออมีแต่ปลาเข็งตัวใหญ่ๆเลย
แต่ว่ามีตัวเงี้ยพอมันไข่อยู่นะ
เพราะว่าเมื่อวานมันเบ็ดใส่หม้อมันใส่เบ็ดได้มันตัวใหญ่
อืม อืม มันแม่กับน้ำ
อืมหอดนางเจียวขาวนาสิตัวใหญ่เนาะนาสิมัน แกงน้ำมันสมใส่น้ำมันสม
มกขี้ปลาเนาะ อืม พริกบ่มี พริกแดงโพด เผ็ดพริก พริกหน่วยสีขาวกับหน่วยหวาน
พริกกระจอย
อืม
กินพริกเชื่อ
มันเป็นสมแซ่บครับ เนาะ
อืม พอดีนะพอบ่เค็ม
อืม ยังมาล้างซุปน้ำไม่สมเลยมั้ง
เป็นไง หากบหน่อยมันสุกเลย
อืม มึงนำคือปลาเนี่ย แซ่บ ออกขมๆนิดนึง สดด้วย แกงปลาใส่น้องไม่สม น้องไม่สมแซ่บแบบแม่เห็ดเองขาวจั่วเออ บริใส่สารใส่หยังใส่แต่เกลือครับ อือหือ
ตัว
ได้ปะ จับปะ
ครับครับครับ
อืมเจ้าอืมผมไข่ปลา ผมขี้ปลา มันจะออกขมๆมันก็ยังสมไข่ปลา เพราะว่า อันนี้มันไข่ปลา
ผสม
แล้วมันมีผสมปลาขี้น้ำนะ
อืม
ขี้หรือดีมันเห็นไหม อืมมันเลยออกขมๆ
กิน
ถ้า ที่ออกเหลืองๆอ่ะอันนั้นไข่ล้วนอืม อันนั้นอันนั้นมันข้นมันแข็งโพด
มันแข็ง
พออืม พอแล้วเบื่อ ปลาจอมเอามาแปลงที่แม่อืมเมื่อเมื่อหนาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อืม จะปลูกใหญ่มาเลย
เออเออ
ก็ใส่ตู้ไว้
อืมแปลงดีๆเด้อค่อยแปลงอืม
นั่น นั่นกินแปลงอืม ตาจะแกกินอยู่ตลอด
แกงใส่ บักเขือคือ ข้าวคั่ว เนี่ยแม่ แซ่บพี่น้อง แต่หน่อยยังติดใจเลย ตำซั่วเผ็ดเนาะ
อืม
เพียห้องบ่เผ็ดเนาะทำเข้าไปหลังเนาะ ลื่นบางเนาะ
อืม
เนาะ
กินหลากหลาย
กินแล้ว แซ่บๆเลย แซ่บครับเอ้าแนวทางอื่น
มันบ่ค่อยมีเนื้อแต่ว่ามันก็แซ่บเนาะพ่อเนาะ
มันจะมันอยู่เนี่ย
อืม
สุดยอด
ทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม อ่าต้องเสร็จ เอ้ย เดี๋ยวรถไปสอนก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องแซ่บๆน้ำแม่มะลิควนบ้านครับตำบัก ถั่ว แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ ไข่เจียว ส้มขี้ปลา โอเคครับแซ่บๆสวัสดีครับ